สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ชิ้นใหญ่ไปไหมลูก ใหญ่ไป
โอ้
มื้อเช้ามินน้อยนะคะ มื้อนี้ก็ เอ้ยหมูจิ้ม น้ำปลา <laughs> หมูย่างนะคะ จิ้มน้ำปลา เปลี่ยนอาหารนะ เป็นไงลูก นะคะ มื้อเช้า2อาหลาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันใหญ่ไปลูก มันใหญ่ไป มาเบ๊ะเบ๊ะทำให้ เอ้ยโคก มันใหญ่ไป นี่นี่เนื้อเนี่ยนิ่มๆนี่เลยนี่ นี่ นี่เนื้อนิ่มๆเลยนี่ นี่
โอเค
จ้าเอ้ยโคก ไอ้โคกนี่เอาลูก
ใช่ไหมทางหลังไม่โกเลย
นี่ โคกเนี่ย นิสัยไม่ดีดูน้อง จิ้มเลยลูกอุ้ยจิ้มเยอะมันจะเค็ม เอาข้าวเข้ามาจิ้มไม่เค็มอุ้ยเก่งจังเลย เดี๋ยวเราอาบน้ำกันนะคะ โอเค อย่าพึ่งสิลูก <laughs> อย่าพึ่งสิลูกเคี้ยวก่อน โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะข้าวก่อน
กินไหม
ได้
กินเผ็ดไหม
อันนี้ไม่เผ็ดล่ะ
พี่ว่ากินตัวนี้
อันนี้เผ็ดฮะ
อันนี้นะ
ของพี่พลอยเผ็ด
อันไม่เผ็ด
ของหนูไม่เผ็ด
มันเปรี้ยวเปรี้ยว
อร่อยเลยเปรี้ยวๆเหรอลูก
มันเปรี้ยวๆไหนไว้
โอ้ มันเปรี้ยวๆด้วยเหรอนี่นิ่มมาก ไม่ใช่มันเค็มเหรอ
ทำนี้ก็เริ่มนะจุดน้อยๆเอา
ทำจริงขึ้น
มันเค็มนะ มันไม่ใช่เปรี้ยวแล้วลูกอ่ะ นี่โอ้เนื้อหมูนิ่มๆเลยลูกนี่ อู้อร่อยเลย จิ้มน้ำปลา อะไรลูก
ไม่แตก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แต่ก็ทิ้ง
เดี๋ยวเราไปซื้อของเล่นใหม่
ใช่ เดี๋ยวเราไปเล่นซื้อกันใหม่อ่ะกินแล้วลูกกินแล้วลูกว้าเก่งจังเลย เราไปอาบน้ำกัน อร่อยไหมเอาข้าวจิ้มน้ำปลาอีกไหมอร่อย
เล่นดูดีกว่า
อ่ะกินข้าวก่อนอู้เก่งจังเลยอย่าได้โตไวๆเนี่ยกินแข่งพี่พลอยเลย <laughs> ร้อนเนี่ยนี่ร้อนแต่เช้าเลยวันนี้น่ะ ร้อนมากเลย
ไม่ได้อะไรอ่ะ
น้ำไงลูก
ไม่ได้อยากไม่ได้อยากกินอ่ะ
น้ำหนูไง อยากกินก็กินละลูก
อันน้ำหนูนะ
จอกก็มีสองอันอยู่ไง
จอ
ใช้จอกคนละอันเลย เอาลูกอ่ะโอ้เนื้อหมูยังไม่หมดแล้วค่ะหมดแล้วโอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย อร่อยด้วย
งงนะเรากันน้ำหนูน้ำตาน้ำหนู
<laughs> เดี๋ยวตักใหม่เดี๋ยวตักใหม่ลูกเดี๋ยวตักใหม่
พี่บอกจับตักมาเลยนะ
อันนี้ไหนแก้วอีกอันนะลูกเอาไปตักให้พี่พลอยไปแล้วเอาแก้วนั้นไปตักให้พี่พลอยไปแล้ว
ก็อะไรอ่ะ
แก้วไงข้างๆไงลูกแก้วสีเขียวอ่ะเห็นไหม
ไม่เป็นไร
แล้ว
แล้ว
แล้วน้องสุก้อน เห็นไหม ตักน้ำให้พลอยหน่อย
นี่ค่ะพี่พลอย
เก่งจังเลย
ชมแก้วมันค่ะ
จนแก้วกันค่ะ
ตัง
<laughs> จนน้ำเปล่าเหรอ
ของหนูสีชมพูของพี่พลอยสีเขียว
ใช่สีเขียว
สีชมพู
ตอนเย็นแม่บอกจะหักไปแล้ว
หมดยัง อ่ะลูกอ่ะข้าวเขาด้วย
เอากระดาษ
ไป
ตอนเย็นเอากระดาษ
เอากินแต่หมูก็กินนะ ยังไงนี่นิ่มๆนี่ไปทำให้นี่เนี่ย นี่จะนิ่มเลยเนี่ย เปล่าๆอ่ะ
ไม่เห็นพ่อหรอกเลย
<laughs> พูดเฉยๆไม่ได้มา นี่อู้เนื้อนี่หวานเลยนี่
ไม่เค็มไหม
เค็มถ้าจิ้มเล็กจิ้มน้อย จิ้มมาก จิ้มน้อยก็ไม่เค็ม ข้าวนิดนึงนิดนึง นี่เก่งจังโอ้ย
นะคะลุง
นั่งดีๆสิลูกนั่งดีๆไม่กินด้วยหรอกนะ
กินน้ำปลา อร่อยไหม อร่อยไหม
กินนม
อร่อยไหม
อ่ะกินก็ลองอันนี้นี่จิ้มเดี๋ยวเป็นโอ้ฉีกนิ้วเนื้อหมูนี่
อยากกินน้ำเบะ
ก็นี่ไงแก้วหนูไง
นี่ไง อันนี้น้ำพี่พลอยเหรอ
น้ำพี่พลอยเดี๋ยวเบ๊กินกับพี่พลอย
เรากินกับเบะ
ฮะอยากกินกับเบ๊เหรอ อ่ะ
อยากกินอยู่กับพี่พลอย อ้าวหมดแล้ว
เอาหมด
<laughs>
นี่ไงก็มีตรงนี้ใส่
พอ
โอ้โห
มันได้กินสักหยดไหมนั่นน่ะ มันกินเลยค่ะ พี่พลอยไม่อยาก
เอาเบ๊กินมั้ย แต่ว่าให้เบ๊กิน โอ้โห อันนี้
เบ๊ะดูนี่
อะไรลูกอะไร
มือผม
กินเลย
ไม่อยากกินเหรอ
เดี๋ยวเบ๊กินลูกเดี๋ยวเบ๊กิน
ใช่เหรอ
โอ้ยคือกันมีฮอตเป็นที่จำนะ ใช่เบ๊เอาท้ายๆมัน กินแล้วลูกกินอ๋อเท้าทำไมดำจังเลยเนี่ย เท้ามินเลยเนี่ย โอ้
เอ๊ะ
ย
ถ้าหนูกินอะไรอ่ะ
ไหน มันเหยียบที่ไก่มั้ง
ไม่ใช่
มองเล็บมันอะมองเล็บมัน
อะไร อันนั้นทับเหรอ
ใช่
ไม้หล่นทับมาเหรอ อะไรทับนะ
อิด
กินเบาครับ
ดินเบา
วิ่งเบามันจะทำยังไงมันเบาปานนั้น
เนี่ยข้าวเขาด้วยข้าวเขาด้วยโอ้เก่ง
แก อะไรครับ
อันนี้นึงนิดนึงนิดนึง
แม่แกอะไรครับเบ๊
ปูนทับ
พูดครับ
ใช่ อร่อยมาก อุ๊ยตัวนี้นุ่มมากเลยอะมิน
อันนี้นุ่มมาก ไม่แข็งเลย
นุ่มมากๆเลย
นี่ ติดฟันเหรอฮะ
เอาลงข้างล่างเลยเนี่ย เฮ้ยเอาลงข้างล่างดีๆ เอาไม้หน้านี่
มาเร็ว พี่วะอ่ะ
ไม่อยากกินน้ำ แม่นี่อันดูน้ำหนูน้ำนี้น้ำหนู
อ่ะ
เนี่ยเนื้อนิ่มหนึ่ง
ผิดผิดผิด
ผิดอะไร
ของพี่พลอยเผ็ดของมินไม่เผ็ดหรอก
อะไร
กินดีๆ
มันจะน้ำปลา
กินดี
ไม่รู้ทำ อาทิเตอร์อาทิ เตอร์
อันนี้เนื้อแข็ง
กรอบ อุ่นนะ
เลย วางน้ำหกใส่นะ
ไม่ต้องสั่งไก่
เคี้ยวนานมากเลยที่นี่มันแห้งๆมันกรอบมาก นี่ไงลูกอ่ะนิ่ม
เป็นแบบนี้ กินอันนี้
อันนี้เหรอ
ๆใช่
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ข้างบนเลยเหรอเบ๊
กินเลย กินได้หมด ทุกอันเลย อู้อร่อย
เอา เบ๊เบ๊
อ่ะ
พี่พอกินอันนี้
ตรงไหนอ่ะ
เอาจิ้มอันนี้เลย มันอบไหม
เดี๋ยวเราก็คืนนะลูก เราไปอาบน้ำกัน
แม่ของเล่นแจก
เดี๋ยวเราก็ซื้อใหม่ ใช่
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะมินบ๊ายบายก่อนเร็ว บาย FC ก่อน
บ๊ายบาย